วันนี้เด็กเหนือพาเที่ยวจะมารีวิว ของเล่นใหม่ และ ก็คือแบทแมนนั่นเอง
อ้าว แล้วยังไงอีก
แบทแมนนี้ครับเขาเขาให้มารีวิวก่อน
แล้วก็
พ่อเอกกับแม่แท้รู้ไหมและว่าตัวนี้มีตัวไหนมีตัวไหน
แนะนำชื่อแต่ละตัวอันนี้คืออะไรครับ
ธานอสครับ
อ้าวหยิบมาเลยทีละตัวแล้วก็บอกพ่อเอกว่ามีอะไรมั่ง
พ่อเอกนี่มีอะไร
มันชื่ออะไรก็บอก
พ่อเอกชื่ออะไร
ไม่เอาโต้บอก บอกบอกชื่อ ชื่ออะไร
พ่อเอกชื่ออะไร
เฮ้ยไม่รู้เอาตัวบอกเลย
ออโต้บอกเลย
ไอรอนแมน
อ้าว
กัปตัน ทหารธานอสฮะซูเปอร์แมน กัปตัน มันมีโลกกัปตันอยู่ ลองลองเอามาเอ้ยเหมือนกันเลยพออันนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามานี่ไง
อะไรบอกพ่อเอกดิ
แบทแมน อันนี้ก็ถึงคิวกันนี้แล้วไม่แซ่แล้วไม่แซ่จัด